เจ้าหน้าที่ ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล นะฮะ สี่ร้อยแล้ว นะครับโรงพยาบาลพหลก็จะ ลดความแออัดลง นะครับเพราะงั้นก็จะยิ่งเทไปเรื่อยๆนะครับจะใช้ระบบอะไรเดี๋ยวก็จะคุยกันให้ฟัง อันนี้ก็ต้องประสานกันทั้ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลทุกแห่ง แล้วก็สถานีทุกแห่งด้วยนะครับในการจัดระบบระบบเหล่านี้นะครับ ครับต่อไปเชิญครับ
ทีมงาน นะครับทีมทีมงานสื่อมวลชนของสสจ ใหม่นะครับก็โดยมีทาง อาจารย์อ๋อยนะครับ <laughs> นี่แหละฮะเป็นเป็นหัวหน้าทีมที่จะท่านเป็นตัวแทนสสจซึ่งจะพบปะกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็มี ทางปุ้ยทางทีมงานอีกสองสามคนนะครับช่วยกันนะครับก็โอกาสนี้นะครับ
นะครับการร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนในการดูแลทั้งโรค
เลยนะครับ นะครับแล้วก็โอกาสนี้ ครับก็อยากจะพูดถึง แนะนำสำนักงานสาธารณสุขให้ฟังว่าการทำงานของสำนักงานสาธารณสุขเนี่ยคร่าวๆนะครับว่าเป็นอย่างไร
นะครับตัวอย่างง่ายๆเช่นราชบุรีกับกาญจนบุรีเก่าเราอาจจะแก้ไม่ได้นะครับแต่ของใหม่เนี่ยระบบแก้ไขยังไง อันนี้ก็จะให้ทาง ในเรื่องของ การพัฒนา มีบุคคลหลักๆนะครับให้ครบ นะครับต้องเข้าใจบริบทของชุมชนวัฒนธรรมชุมชนให้ได้